ในที่นี้เส้นสีฟ้าเนี่ยผมเซตเอาไว้คือเส้น ยี่สิบ เส้นสีส้มคือเส้น ห้าสิบ หมายความว่าอะไร เส้นสีฟ้าเส้น ยี่สิบ หมายความว่ามันนำจุด ที่ราคาปิด ยี่สิบ แท่งย้อนหลัง มารวมกันแล้วก็มาหาร ยี่สิบ ก็จะได้เป็นจุดของเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน เส้นระยะ ห้าสิบ คืออะไร คือนำราคาปิดของแท่งทุกแท่ง ห้าสิบ แท่งย้อนหลัง มาเฉลี่ยแล้วก็มาพลอตเป็น หนึ่ง จุด คุณจะได้จุดของเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน และคุณจะได้สีส้มคือจุดที่เป็นค่าเฉลี่ยของแท่ง ห้าสิบ วัน ทุกแท่ง มันก็เลยกลายเป็นเส้นที่เขาเรียกว่า เส้นระยะสั้นคือเส้น ยี่สิบ กับเส้นระยะยาวคือเส้น ห้าสิบ แต่ฟังดีๆตรงนี้เนี่ยบางคนถามว่าเฮ้ยแล้วจะตั้งค่ายังไงทำไมต้อง ยี่สิบทำไมต้อง ห้าสิบ มันต้องถามไม่ลึกอย่างนี้ครับทำไมต้อง ยี่สิบทำไมต้อง ห้าสิบ ผมตั้งเพราะว่าผมคุ้นชินกับการดูแบบนี้แล้วผมดูออก แต่คุณอาจจะไปตั้งเส้น ห้า หรือเส้น สิบห้า หรือเส้น สามสิบ หรือจับเส้น ห้า เป็นเส้นสั้น ตั้งค่าเส้นยาวเป็นเส้น สามสิบ ก็ได้แล้วแต่แต่ขอมันมี สอง เส้นนะครับ เส้นสั้นกับเส้นยาว บางครั้งบางทีผมอาจจะใช้เส้นสั้นเป็นเส้น ห้า เพราะผมแทนว่าเส้น ห้า เนี่ยมันคือเส้นค่าเฉลี่ยของ แท่ง ห้า แท่งคือ หนึ่ง สัปดาห์เราเปิด ห้า วันถูกไหมครับ และเส้นยาวบางทีผมอาจจะใช้เป็นแท่ง ยี่สิบ วัน เพื่อจะให้เห็นว่า หนึ่ง เดือนมี ยี่สิบ วันนะ เส้นเส้นนี้แทนค่าเฉลี่ยของราคาหุ้นในช่วง หนึ่ง เดือน นะแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็เอาเส้นสั้นกับเส้นยาวมาประกบคู่กันเลย นะครับ มันจะออกมาคู่กันอยู่แล้วในกราฟ ทีนี้เวลาเส้นสั้นเนี่ยเส้นสั้นมันจะแบบเคลื่อนไหว รุนแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะค่าเฉลี่ยของมันน้อยกว่า เส้นยาวมันจะมีความเที่ยงตรงมากกว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเส้นสั้นเริ่มตัดเส้นยาวแบบนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มขาขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันเริ่ม confirm แล้วว่าเฮ้ย ในรอบ ยี่สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าเส้นเป็นเส้น ยี่สิบ ไง ในรอบ ยี่สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ย ราคาของมันเนี่ยสามารถยืนเหนือ ยืนเหนือเส้น ห้าสิบ คือราคาในช่วง ยี่สิบ วันสามารถทำได้ดีกว่าในช่วง ห้าสิบ วันแล้วนะนี่คือนัยยะของมันนะครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่สักพักหนึ่งในช่วง sideway เนี่ยบางทีมันก็ไม่ไปหรอกครับ มันตัดแล้วก็มันลง มันตัดแล้วก็มันลง มันก็เลยดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ใช้ไม่ได้ผลเลยในช่วง sideway นะ เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยใช้ไม่ได้ผลเลยในช่วง sideway นะครับ ใช้ยาก ใช้ยากจริง อาจจะต้องมีการปรับให้มัน สั้นขึ้น อย่างเช่นเส้นสั้นเนี่ยไม่เอาเลย ไม่เอา ยี่สิบ เอาแค่ ห้า พอ เส้นยาวเปลี่ยนเป็นแค่ ยี่สิบ หรือ สิบห้า ไปเลยนะครับ เพื่อจะให้ดูเทรนด์ระยะสั้นได้ดีมากขึ้นนะ ดูเทรนด์ระยะสั้นได้ดีมากขึ้นนะครับ เอ่อ เดี๋ยวลองไปดูในหุ้นที่มันมีเทรนด์กันดีกว่าว่ามันจะดูง่ายกว่านี้ไหม นะครับ เนี่ยอย่าง ดับเบิลยู เอช เอ เห็นไหมฮะ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่เส้นฟ้าตัดเส้นส้ม แล้วพอตัดแล้วมันก็ยัง sideway ครับแต่มันก็ sideway ในกรอบมันยังไม่ได้เปลี่ยนทิศทางนะครับสุดท้ายมันก็ลงมาแล้วมันก็ตัดขึ้นอีกรอบแล้วมันก็เป็นเทรนด์จริงๆเห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นช่วง sideway เนี่ยพันกันมั่วตัวหมดเลยคือคุณจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยคุณต้องมั่นใจก่อนว่าหุ้นตัวนี้มีอนาคตที่รอวันเปรี้ยงปร้างอยู่ นะนะครับแล้วก็ใช้ดูจังหวะซื้อจังหวะขายได้ด้วยจากการตัดขึ้นคือเส้นสั้น เส้นสั้นคือสีฟ้าสีฟ้าตัดสีส้มขึ้น คือซื้อสีฟ้าตัดสีส้มลงคือขาย หรือถ้าเกิดไม่ซื้อไม่ขายก็ซื้อแช่ไว้อย่างนั้นเลยครับแต่ขอให้มันมีจังหวะแรกในการซื้อขาย เนี่ยอย่างอันนี้ sideway ดูยากเห็นไหมฮะ sideway ดูยากตัดกันมั่วหมดเลยนะ อันนี้ก็ sideway ดูยากครับนี่นะ sideway ดูยากเดี๋ยวลองดูที่เป็นเทรนด์นะลองดูที่เป็นเทรนด์เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้นะวิธีการหาวิธีการตั้งค่าคือใส่ dot อี เอ็ม เอ เนี่ยมันจะขึ้น อี เอ็ม เอ อี วี อี เอ็ม เอ วี นะครับก็ enter เข้าไปใส่ไปก่อนสองเส้นครับ อี เอ็ม เอ วี สองเส้นครับ อ่ะทีนี้เส้นมันซ้อนกันอยู่แล้วก็มาตั้งค่าครับ ไปคลิกขวาที่ตัว อี เอ็ม เอ แล้วกด Indicator Property ทีนี้ นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะมีสองเส้นนะครับ เส้นแรกเนี่ยค่ามันให้มาคือสีอะไรก็ได้แล้วแต่คุณตั้งครับนี่มันให้มาเป็นสีน้ำเงินหน่อยนะครับก็ใส่เข้าไปเอาเส้นห้านะครับเส้นห้า อ่าต่อมาด้านล่างครับเปลี่ยนกดด้านล่างปั๊บ มันให้มาเป็นสีชมพูก็ได้ครับแต่คุณจะเปลี่ยนเป็นยี่สิบปุ๊บเท่านี้คุณก็ได้สองเส้นแล้วในกราฟนะครับ เห็นไหมฮะจังหวะการตัดของมันสั้นขึ้นง่ายขึ้นพอจะมีเทรนด์ให้จับได้เนี่ยอย่างโซนแบบนี้ คุณเข้าซื้อตามเขา คุณก็มีโอกาสได้กำไร นี่นะครับ อย่างโซนแบบนี้คุณเข้าซื้อตามเขาคุณก็มีโอกาสได้กำไรเวลาลงมาเวลาตัดลงมาคุณก็ขายซะ นะครับแค่นั้นเองนะครับ ในหุ้นที่เป็นเทรนด์อย่าง จี พี เอส ซี เดี๋ยวคุณดูนะ จังหวะการซื้อการขายนอกจากดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี มันง่ายมากนี่เห็นไหมฮะเขาเหวี่ยงตัวมาจาก กรอบตรงนี้ คือเป็นกรอบที่สะสมครับเขาเหวี่ยงมาจากกรอบสะสมนี้เลย เหวี่ยงมาจากกรอบสะสมตรงนี้ ตัดขึ้นตัดลงมั่วตัวเหมือนกัน นะครับแต่เส้นห้ามันจะทำให้เห็นว่าเอ้ยมันก็ยังมีโอกาสการลงทุน ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ นะครับแต่เวลามันเป็นเทรนด์เนี่ยซื้อตรงนี้ปั๊บนี่นะฮะ เห็นไหม เส้นสั้นเนี่ยตัดขึ้นไปแล้วเหวี่ยงขึ้นยาวเลย เป็นเทรนด์ที่คุณได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เหมือนกัน ซื้อไปเสร็จได้เป็นกอบเป็นกำเลย ช่วงล่าสุดก็เหมือนกัน ซื้อไปเสร็จ ถ้าเกิดคุณดู เอ็ม เอ ซี ดี ไม่เป็นแล้วคุณดูเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย คุณมีจังหวะซื้อเป็นกอบเป็นกำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมาจากการเลือกหุ้นตัวนี้ก่อน การเลือกหุ้นตัวนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะครับ แล้วเราจะสอนกันเรื่อยๆนะ เราจะสอนกันเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้คุณรู้ว่าเอ้ยหุ้นพวกนี้หุ้นดีๆอย่างเงี้ยมันมาจากไหน หุ้นที่มันพอมีพื้นฐานให้คุณได้มั่นใจว่าลงทุนแล้วไม่เจ๊งแน่นอน มันมาจากไหน ส่วนจังหวะการซื้อขายเป็นเรื่องที่เล็กมาก แต่มันต้องเรียนกันให้เข้าถึงนะครับ คือต้องเรียนกันให้เข้าถึง แต่พอคุณรู้หมดเสร็จเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่เล็กมาก